เข้าร่วมการแข่งกีฬานะ คุณก็ไม่ต้องเข้าหรอก ไม่มีประเทศคุณเขาก็อยู่ได้ คุณเป็นอะไรนักหนากับกุน ขแมร์เนี่ยฮะ เมื่อไหร่จะหยุดสักทีเนี่ยฮะ คุณเป็นอะไรนักหนากับกุน ขแมร์เนี่ยฮะ แค่เขาเปลี่ยนจากมวยไทยมาเป็นกุน ขแมร์เนี่ย คุณคุณไม่หยุดสักทีเลยเหรอ เมื่อไหร่จะหยุดสักทีเนี่ย ถ้าคุณไม่อยากเข้าร่วมการแข่งกีฬานะ คุณก็ไม่ต้องเข้าหรอก ไม่มีประเทศคุณเขาก็อยู่ได้ ไม่มีประเทศไทยเข้ารวมก็ยังมีอีกหลายประเทศนะครับ อีกหกประเทศนะครับ รวมเจ้าภาพด้วยเป็นเจ็ดประเทศ คุณไม่อยากเข้ารวมก็ไม่ต้องเข้าร่วมหรอก พอเถอะ แต่ถ้าปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพอ่ะ กัมพูชาก็ไม่ได้เข้าร่วมเหมือนกัน คุณทำยังไงอ่ะ เขาก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน